ตั้ม วราวุธเปิดใจนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่ออารมณ์ดีที่ไม่ว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานกับใครๆก็พากันรักพากันหลงสำหรับตั้ม วราวุธหรือตั้มเดอะสตาร์ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็มีหวานใจเป็นสาวนอกวงการมาดูแลหัวใจแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดใจเป็นอย่างทางการก่อนหน้านี้เขาได้เผยว่าครอบครัวของฝ่ายหญิงนั้นรักเขามากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะและล่าสุดหนุ่มตั้มก็ได้มีโอกาสไปนั่งร่วมคุยพูดคุยกับมารีเบอร์เนอร์และลิลลี่พันธิลาในรายการมาดี้ with the Lily and Marie EP 11 ซึ่งหนุ่มตั้มก็ยอมรับว่าตัวเองไม่ใช่คนที่มีแฟนคลับเยอะแต่ก็พอมีอยู่บ้างพอได้เห็นแฟนคลับมีแบบไหนบ้างโดยกลุ่มแฟนคลับที่ตั้งนั้นเป็นกลุ่มวัยรุ่นพวกเขาก็สนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์อุดหนุนสินค้าเล็กๆน้อยๆเท่าที่กำลังทรัพย์พอจะทำได้ส่วนกลุ่มวัยทำงานก็จะมีซื้อของมาให้เช่นวันเกิดซื้อตุ๊กตาเสื้อผ้าซื้อขนมเขามีเงินเยอะเขาก็พร้อมให้ได้เยอะซื้อการให้ของแต่ละคนมันก็อยู่ที่ว่าเขาต้องการแบบไหนโชคดีที่แฟนคลับไม่ได้ต้องการอะไรเยอะแยะเหมือนที่เขาให้เป็นกำลังใจเช่นโทรศัพท์ iPhone มากที่สุดที่แฟนคลับเคยให้ก็คือเซ็นเช็คให้ 400,000 ในวันเกิดของตั้มมารีถามต่อว่าถ้าสมมุติว่าคนจะซื้อคอนโดให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนจะรู้สึกแปลกไหมซึ่งหนุ่มตั้มก็ได้บอกว่าตนไม่รู้สึกแปลกจะเหมือนจะวางตัวกับเขาแต่ก็จะวางตัวเหมือนกับเป็นคนที่เขามากรี๊ดเท่าๆกับคนอื่นวางตัวเท่าเทียมกันหมดถ้าอีกฝ่ายรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ตั้มแล้วมันไม่ได้ดั่งใจที่เขาต้องการเขาก็จะหยุดให้ไปเองเพราะว่าไม่ลืมว่าตั้มนั้นเป็นศิลปินต้องดูแลทุกคนเท่าๆกันตั้มยอมรับว่าทุกวันนี้ไม่ได้มีแฟนคลับมาติดตามเยอะเท่าแต่ก่อนแต่ก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมเพราะว่าคนที่เขามาติดตามตั้มตั้งแต่แรกๆมันก็ไม่ใช่อะไรที่การที่ตั้มอยู่บนเวทีอะไรอย่างนั้นหรือแล้ววันหนึ่งถ้าเขาจะไปหรือตั้งไม่ไปกันข้างเขาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตั้งมาจากเวทีร้องเพลงไม่ได้มาจากเด็ก entertain นอกจากนี้แล้วยังเคยเจอแฟนคลับหวงไม่อยากให้มีแฟนจนต้องไปเลิกกับแฟนเลยก็มีเพราะว่าตอนนั้นเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆยังทำตัวไม่ถูกส่วนแฟนคนปัจจุบันก็คือแฟนคลับที่เคยกรี๊ดตั้มไม่เคยกล้าพูดมาก่อนเพราะคิดว่าเป็นเรื่องผิดที่เอาแฟนคลับมาเป็นแฟนตอนที่เจอกันครั้งแรกเจอที่บ้านแม่ของตั้มแม่จะเปิดบ้านตลอดใครจะมาใครจะเข้าก็ได้ตามไปเจอก็ได้มีการพูดคุยรู้สึกเขากวนดีอยากแกล้งอำกันไปอำกันมาจนไม่รู้ตัวเลยว่าได้กลายเป็นแฟนกันแล้ววันนี้ก็จะ6ปีแล้วแรกๆที่แฟนคลับรู้บางคนก็รับได้บางคนก็รับไม่ได้แต่ตอนไปกินข้าวก็จับมือกันปกติแต่ไม่ได้ลงรูปเฉยๆไม่ได้ใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขไม่สนว่าใครจะมองอย่างไรเพราะว่าตั้มเป็นคนไปจีบเขาเอง